สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงราศีแต่ละราศีประจำเดือนพฤษภาคมกันค่ะ หรือว่าคำว่าราศีเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลัคนาก็ได้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และแล้วก็มาถึงราศีตุลหรือว่าลัคนาตุลประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตามภาพในเดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ มีดาวมาอยู่ที่ภพมรณะถึง 4 ดวงด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลเล็กน้อย แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะคำว่ามรณะไม่ได้แปลในด้านร้ายเสมอไปค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เรื่องโดดเด่นก็มีค่ะ ถ้าดาวที่ตกภพมรณะเยอะๆนะคะ อาจจะแปลว่าโดดเด่นในเรื่องของสื่อโซเชียลออนไลน์หรือว่าการต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ ส่วนในด้านของอารมณ์อันนี้ต้องระมัดระวังไว้เล็กน้อยนะคะ เพราะอาจจะส่งผลให้มีอารมณ์สวิงไม่นิ่งนะคะ บางทีก็อึนๆเบื่อๆอยากๆ บางทีก็เครียดง่ายนะคะ รวมถึงอาจจะให้ระมัดระวังเรื่องเจ็บป่วยเอาไว้สักเล็กน้อยนะคะ ส่วนในด้านการงานนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ มีการผันผวนเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน หรือมีการจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เช่น จบงานนั้น คิดงานนี้แล้วก็เริ่มงานใหม่เลย ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะจ๊ะ ให้ระมัดระวังไว้อีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ มีเกณฑ์ที่จะของในบ้านหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหรือต้องซ่อมนะคะ อาจจะต้องใช้เงินกระทันหัน แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ถือว่าดีค่ะ หมุนเงินได้เลย มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในด้านของความรักกันบ้างดีกว่า ความรักนะคะ ดีกว่าเดือน2เดือนก่อนที่ผ่านมานะคะ เดือน2เดือนก่อนสำหรับชาวราศีตุลเนี่ย นอกจากการเงินเงินไหลออกแล้วนะคะ ความรักก็ยังไม่ค่อยดีด้วย แต่ในเดือนนี้นะคะ ความรักจะขยับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ก็คือจะเสน่ห์แรง ส่วนคนมีแฟนนะคะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะ เจอกันไม่ได้บ่อย แต่ยังไงก็แล้วแต่สถานะความชัดเจนดีขึ้นกว่าช่วง เดือน2เดือนก่อนอย่างแน่นอนค่ะ ก็สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนนี้ก็อย่าเครียดอะไรมากสำหรับการที่ดาวตกภพมรณะนะคะ เพราะจะแค่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ตามสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จมักจะเจออุปสรรคก่อนอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็สู้ๆให้กำลังใจชาวราศีตุลนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ